ออกสตาร์ทความซ่าครั้งใหม่ไปกับเครื่องดื่มเป๊ปซี่ โดยบริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทยจำกัด นำโดย นายอนวัช สังขทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด และนางลัดดาวรรณ เลิศวศิน ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดเครื่องดื่มเป๊ปซี่ ที่เดินหน้าเสิร์ฟความปังอย่างต่อเนื่อง ตอกย้ำความสนุกครั้งใหม่ในแคมเปญแห่งปี มื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่ แบบจัดเต็ม พร้อมเปิดประสบการณ์ของความอร่อยฟินที่ชวนเดอะแก๊งตะลุยกิน ในมหกรรมอาหารสุดซ่าแห่งปี Pepsi มิตรชวนกิน 2023 ซึ่งรวบรวมสุดยอดร้านเด็ด โดยเพื่อนๆจากทุกวงการ โดยรวม 50 ร้านมาไว้ในที่เดียวแบบจุกๆ การันตีความครบเครื่อง พร้อมแจกลายแทงพิกัดกินตามเพื่อนๆ ให้ตามไปกินยกก๊วน งานนี้บอกได้คำเดียวว่าอร่อยแน่นอน เตรียมพบกับกองทัพร้านอาหารและเหล่าเพื่อนเซเลบสายกินที่จะมาร่วมชวนชิม ได้ในวันที่ 13-15 ตุลาคมนี้ ณ ลานพาร์คพารากอน สยามพารากอน
ครับก็จริงๆมันมาจากความจริงง่ายๆครับว่าคนไทยเวลาเราทานอาหารนะชอบร้านไหนชอบเมนูไหน เราก็อยากจะแชร์กับเพื่อนคนที่เรารักนะครับ ก็เป๊ปซี่ก็เลยเข้าใจก็อยากจะทำตัวเป็นสื่อกลางแหละ สร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เชิญ ทุกๆสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นเซเลบไม่ว่าจะเป็น KOL ไม่ว่าจะเป็นดาราต่างๆนะครับ ก็ มาแชร์ประสบการณ์กับร้านโปรดของตัวเองนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มมิตรชวนกินนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาเปิดตัวกันวันนี้นะครับ ที่ลานพาร์คพารากอนก็จะมีอีเวนต์ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ แต่ว่าก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 50 ร้านนะ 50 เซเลบ 50 ดารา 50 ร้านนะครับ ก็มีรีวิวกันไว้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเก็บไว้ได้ด้วย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นแพลตฟอร์มที่เราให้เราได้มาแชร์เรื่องดีๆ ที่เกี่ยวกับอาหารแล้วก็เป๊ปซี่ด้วยกันครับผม ครับคือจริงๆจริงๆจริงๆเราไม่ได้เป็นคนเลือกนะครับ เราก็เลือกทางศิลปินดาราเซเลบริตี้นะครับแล้วก็ KOL ต่างๆเนี่ยเป็นคนเลือกมา คิดว่าน่าจะเลือกจากประสบการณ์ที่ดีจริงๆ เพราะว่าเลือกได้แค่ร้านเดียวก็จะเลือกร้านที่ดีที่สุด ที่ตัวเองไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะประทับใจครับผม
ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้นะครับ เพราะว่าทำรายการอาหารอยู่แล้ว แล้วก็มันก็มีบางครั้งครับที่ว่าเราอยากจะแชร์ร้านอาหารให้มันกว้างขวางขึ้น อยากจะชวนคนที่ยังไม่รู้ว่ามีร้านนี้ตรงนี้อาจจะอยู่ใกล้บ้านหรือไกลคน แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของ choice ในการที่แบบให้ทุกคนมี choice ในการเลือกร้านอาหารมากขึ้นด้วยครับ
ก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมแคมเปญนี้นะคะ ก็ได้มีแนะนำร้านไปนะคะก็จะเป็นยำยำบัตเตอร์แลนด์นะคะก็จะเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะเพราะว่าชื่นชอบร้านอาหารอิตาเลียนแล้วก็ชอบกินอาหารอิตาเลียนค่ะก็ยังไงก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ วันนี้ก็จะมีงานจากวันนี้จ 25 ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
แน่นอนว่าต้องกินอร่อยแน่นอนก็เลยอยาก ดีใจมากที่มาแนะนำร้านอาหารที่เราชอบให้กับทุกคนให้กับเพื่อนๆของเราครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้ามาติดตามได้นะครับมีทั้งหมด50ร้านนะเพราะว่ามีพวกเราด้วย